สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ Facebook ทุกคนครับ เห็นรูปนี้ไหมครับ รูปที่ผมเอาให้ดูอยู่เนี่ย จากน้องคนหนึ่งครับ ที่ใช้ชื่อว่าโอดาล่าไฟครับ เพื่อนๆสังเกตดูรูปภาพนี้ดีๆนะครับ เห็นอะไรไหมครับ ยังไม่เห็นใช่ไหมล่ะ น้องเขามีรูปต่อไปครับ เริ่มเห็นอะไรแปลกๆหรือยังครับ ไปอีกรูปหนึ่งครับ น้องเขามีรูปทั้งหมด3รูปครับ ไปดูครับ เห็นไหมครับ นี่คืออะไร ผมไม่ได้ออกมาติตำหนิต่อว่าหรือใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่ได้ออกความคิดเห็นใดๆ เพียงแต่เห็นเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด และเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ส่วนตัวผมนั้น ผมไปสถานที่เหล่านี้บ่อยครั้งมาก บ่อยตลอด ผมยังไม่เคยเจอครับ ผมก็อยากจะเจอเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีรูปภาพเด็ดๆแบบนี้บ้างไหม หรือจริงๆผมอาจจะเจอก็ได้ อาจจะถ่ายติดก็ได้ แต่ผมไม่เคยสังเกต แต่ที่แน่ๆครับ เรื่องนี้มีความคิดเห็นมากมายหลายประการครับ ลองไปดูความคิดเห็นของเพื่อนท่านแรกนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาเขียนบอกว่าอาจจะเป็นคนที่กำลังเดินมาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะพิมพ์คำคำนี้กันครับ ฉันไม่เล่น ไม่เล่นทั้งครอบครัว ไม่เล่นกับทุกสิ่งบนโลก แต่ถ้าผมไป ผมก็อยากจะเจอ อยากจะเห็นแบบนี้ครับ มาเถอะ เรามาเล่นกันเถอะนะครับ เพื่อนๆล่ะ คิดว่ารูปภาพรูปนี้เป็นภาพจริง หรือภาพที่บังเอิญถ่ายติด หรือเป็นคนที่กำลังเดินผ่านกันแน่ หรือมันคือเรื่องราวลี้ลับ มันอาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ สวัสดีครับ